สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมก็เข้ามาสวนที่ ตำบลเหลืองตัวครับเขตตำบลเหลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านแล้วก็ ผมก็ส่วนผมก็อยู่คาบเกี่ยว ตำบล บ่อสวกตัวครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ ถนนที่ ทางการนะครับผมบ่มั่นใจว่าเป็นอ่า ของตำบลเหลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านหรือตำบลบ่อสวก อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับที่มาทำทางนี้นะครับเพราะผมบอกว่าเขตแดนว่า เขตรับผิดชอบของหน่วยงานใดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เปิ่นเก๋ารถ มาปรับถนนครับ เดี๋ยวจะได้ถ้าผมมีเวลาว่างผมคงจะมารีวิวท่านผู้ชมได้รับชมว่าเปิ่นจะเอาอัน ดินหลุกหลังมาใส่ก่อนนะครับ แถวนี้ก็จะมีสวนยางพารานะครับของเกษตรกรนะครับนี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้เปิดปั๊บปั๊บถนนแล้วนะครับจะเป็นรถ ห้องรถเกรดนะครับรถเกรดถนนนะครับเพื่อให้ ถนน ที่เป็นหลุมเป็นบ่อให้ เดินทางได้ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมด้านนี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้ รถผมคงจะออกเส้นนี้แหละครับรถผมจะออกไปตั้งเส้นบ้าน บ้านนาม่วงครับตำบลเหลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม นี่ครับถนนหนทางก็ถือว่า ดีใจด้วยครับผมก็โหยหาว่าทางการเปิดจะไม่ยากฮื้อบ่ได้นะครับ ก็ดีใจแล้วครับ ถ้าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ <laughs> แต่ถ้าจะฮื้อหม้อเนี่ยคงจะ เป็นดินลูกลังสีแดงแล้วก็ แล้วเอามาบดเนี่ยนะครับผมว่า ใจรถบดบดบดแหมกำน่าจะเหมาะครับเพราะว่าถ้าเกตแบบนี้มันมันก็ยังถ้า น้ำไหลลงบนภูเขาก็ยังจะ ปาดินไปอยู่นะครับนี่ครับ ห้องแบบนี้ครับ น้ำไหลลาดถนนนี่ก็คือว่าที่มันพังทลายก็เพราะว่าน้ำไหลบนดอยมาครับมันมันไหลลัดถนนครับก็เลยทำให้ถนนต้อง เป็นหลุมเป็นบ่อครับท่านผู้ชม ผมเคยเอามาเห็นมาลงแล้วครับ มาเห็นแม่น้ำกับบอยูครับ <laughs> จ้างเปิดเอามาลงนะครับ เอ่อก็เสียเงินหลายบาทอยู่ครับ ก็บอยูครับมันปลามาเห็นเนื้อหมดแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก็ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ อ่า ท่านเจ้าหน้าที่ของตำบลเหลืองและก็ ท่านเจ้าหน้าที่อบตตำบล บ่อสวกด้วยครับที่ดูแลเกษตรกรของ ชาวจังหวัดน่านบ้านเฮานะครับก็ถือว่า อันใดดีผมก็คงจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ครับรับทราบนะครับ <laughs> ขอขอบคุณทางการครับ อบตตำบลเหลืองตัวอบตตำบลบ่อสวกตัวเนอร์ครับ ขอท่านทำความดีอีกนะครับผมก็คงจะรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้รับทราบ ตัวนะครับ คลิปนี้ก็ขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามครับสำหรับ ท่านที่ทำความดีบ๊ายบายสวัสดีครับ ผมก็ยังว่าแล้วใจเตี้ยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพอว่า ทางการเปิ้น ปรับถนนไปถึงที่ไหนนะครับเอาไปเลยครับนี่ผมคงจะออกไปตั้งบ้าน นาม่วงตำบลเลืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับไปพอแล้วครับว่าเปิ้นทำไปถึงที่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับโอ้จี้กับหม้ออยู่ครับท่านผู้ชม เอ่อซึ่งถนนจะกว้างประมาณสัก แปดเมตรนะครับผมพอนะครับ นี่ขนาดว่าปั๊บ เอารถเกตปั๊บน้อยเดี๋ยวบ่ได้ครับรู้สึกว่า ถนนก็เรียบได้ดีนะครับ เอาไปเลยครับ พอเปิ่นเปิ่นจะไปถึงตัดใดนะครับ โอ้ ก็ก็ได้มาไก่ครับ โอ้งามครับงามแม่งามอยู่ครับ สองข้างทางนี่ก็จะเป็นสวนยางของเกษตรกรนะครับ เกษตรกรบ้านตำบลเหลืองตัวเกษตรกรบ้าน ตำบล บ่อสวกด้วยนะครับ โอ้คิดว่าคงจะเอาดินลูกรังมาลงครับเพราะว่า ถนน แถวๆนี้มัน เป็นหลุมเป็นบ่อครับถึงแม้ว่าจะเอารถเกตมาปั๊บแต่ว่าก็ยัง ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่น่าจะ ทางการเป็นน่าจะเอาดินลูกรังมาลงครับ ผมพอสถานการณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวปากับผู้ชมไปครับว่าไปตึกตัดใดนะครับท่านผู้ชม ว่าเขตรับผิดชอบ ของตำบลอะหยังนี่นะครับ ไปเลยครับ มอเตอร์ไซค์เปิดลีกเฮาแล้วครับ <laughs> เอาไปครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งตุลาคมหกสามแล้วครับท่านผู้ชม อ๋อมาสิ้นสุดตัดนี้ครับท่านผู้ชม อ๋อ สิ้นสุดตัดนี้ก็ อ่าต้นไม้ในเปิดกระป้อมแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเวลาเปิดหาจะหมดทุกคันนะครับเดี๋ยวสักสองสามวันผมคงจะ รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมทำกำนะครับ แต่ตอนนี้คงจะบอกปิดคลิปแต่ เขาจะเตียวพอสนุนเส้นนี้ไปทำกำนะครับแต่มาตึกตีหันนะครับท่านผู้ชม เอาไปครับพอเส้นทางที่ เข้าสวนนะครับโอ้โหด้านหน้านี้ แหม่ อันนี้เละมากครับเปิดโค้งจะบาได้มาถึงเตือครับ แต่รถก็บ่บ่ถึงกับติดลมครับเพราะมันดินมันดินมันแข็งแต่ว่าหน้ามันขังมาได้ครับ ไปกันเลย รู้สึกว่ารถจะ เกตจะมาถึงตัดนี่นะครับ หันห้อยอยู่ครับ สงสัยเปิ้นอาจจะ หมดเวลานะครับท่านผู้ชม อยู่มันห้าโมงแรงแล้วนะครับหันห้อยห้อยรถอยู่ครับ หันห้อยรถเกตอยู่ครับ อ่านี่ครับหันห้อยรถออกไปครับรถรถคงจะออกไปด้านนี้แหละครับ เราจะโดยไปครับ อ่าดูรู้สึกว่ารถ ข้างๆ อ่ารถจะมาเลี้ยวตัดนี่ครับมันมากลับนี่อ๋อ ข้างๆ หันปลายามันโดนเหมือนจะโดนอันโดนใบมีดรถเกตไถอยู่นะครับ อืม อ๋อ เอาไปเรื่อยๆกันครับไปพอกันหมดด้านหน้าเปิ่น เนี่ยอย่างไปพอง อ๋อหมดนี้อย่างครับ ตอนนี้ก็ถือว่า โอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อ <laughs> น่าดูเลย ขับค่อยๆไปครับโอ้โห อ๋อ ค่อยๆไปครับ ถนนลูกหลังนี่เปิ่นยะเลี้ยวนะครับท่านผู้ชม เต็มที่ก็บ่ถึงห้าวันแล้วครับผมว่านะครับ บ่ถึงห้าวันนี่เสร็จเลยนะครับงานนะครับ อ๋อ รถเก็บออกมาด้านนี้ครับนี่ครับเปิดมาปั๊บถนนนี้น้อยครับนี่ครับ เออเปิดปั๊บถนนเพื่อให้รถวิ่งได้พอประมาณนะครับ อ๋อผลออกมาด้านนี้ครับอ่าดีแล้วครับเขาจะได้โห่ได้หันว่าเปิด ทางการเปิดแยกไปถึงที่ไหนแล้วนะครับอ๋อผมมาปั๊บนี่เมื่อกี้เนี่ยนะครับด้าน เอาไปกันเลยครับ เอาไปจนสุดอันอย่างก็ ถนนคอนกรีตพุ่นนะครับว่าทั้งปุ่นจะเป็นจะได้พองอีกนะครับเนาะ ไปกันเลยโอ้โหด้านนี้ก็ โอ้โหเป็น มันเป็นหลุมเป็นบ่อโอ้โห โอ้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  แถวนี้แถวนี้แต่ดีครับแถวนี้เป็นดินลูกรังในเกรดเอนะครับ ผมชอบดินลูกรังแบบนี้นะครับเกรดเอเวลาเอามาถมถนนปุ๊บ ผมซื้อว่าเขาทนครับทนมากแล้วครับทนอยู่ได้ประมาณสองสามปีนะครับ เอาไปกันเลย แอมประมาณสัก สามเมตรหรือยี่สิบเมตรก็จะถึง ถนนของอบตแล้วครับนี่ก็เป็นอบตของตำบล เลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ คงจะปิดคลิปไว้แต่เอแล้วครับถนนดีแล้วครับสวัสดีครับ